บุคคลสำคัญของวงการการละครไทยในยุคสมัยต่างๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ตัวชี้วัด อภิปรายบทบาทของบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์และการละครของประเทศในยุคสมัยต่างๆ สาระสำคัญ บุคคลสำคัญของวงการการละครไทย เป็นบุคคลที่ช่วยสร้างสรรค์สืบทอดและถ่ายทอดการแสดงละครไทยให้คงอยู่ อีกทั้งยังทรงเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นการละครไทยให้มีความน่าสนใจ เป็นที่รู้จักสืบทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จึงจำเป็นที่ต้องศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบุคคลสำคัญของวงการละครไทย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนต่อไป พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรวรรณากร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พระองค์เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาเขียน ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ และเป็นต้นราชสกุลวรวรรณ ทรงได้รับพระสมัญญา พระบิดาแห่งการละครร้อง ทรงพระนิพนธ์บทละครพูด เรื่องสร้อยคอที่หายไป และบทละครร้องที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันมากคือเรื่องสาวเครือฟ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ก่อตั้งโรงละครปรีดาลัย พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ มีชื่อและนามสกุลเดิมว่ากิมเหลียง วัฒนปฤดา เกิดที่จังหวัดอุทัยธานี และเข้ารับราชการในกระทรวงต่างประเทศ จากตำแหน่งเสมียนจนถึงอธิบดีกรมพิธีการทูต รัฐมนตรีว่าการ และเอกอัครราชทูตหลายประเทศ และเป็นอธิบดีกรมศิลปากรอีกด้วย ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในศิลปะด้านต่างๆ รวมถึงเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางค์หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ในปัจจุบัน ละครหลวงวิจิตรวาทการที่ท่านได้ริเริ่มนั้น เป็นละครที่ได้รับความนิยมมาก เพราะเป็นละครที่ปลุกใจให้เกิดความรักชาติ บทละครที่ได้ประพันธ์ไว้มีหลายเรื่องเช่น เลือดสุพรรณศึกถลาง เจ้าหญิงแสนหวี อานุภาพพ่อขุนรามคำแหง อานุภาพแห่งความเสียสละ พระเจ้ากรุงธน นายเสรี หวังในธรรม เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ศิลปะการละคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผู้เชี่ยวชาญด้านการสังคีตกรมศิลปากร นายเสรี หวังในธรรม ได้ศึกษาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ และศึกษาศิลปะแขนงต่างๆ รวมถึงดนตรี การแสดงละครโขน และได้รับทุนไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอีสต์เวสต์เซ็นเตอร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในฐานะนักร้อง นักพูด นักแสดง นักประพันธ์ ผู้กำกับการแสดง บทบาทที่ผู้ชมจำท่านได้นั้นได้แก่ บทบาทพระมหาเถระกุโสดอ ในผู้ชนะสิบทิศ เถรขวาท ในขุนช้างขุนแผน ชูชก ในพระเวสสันดร และท่านยังได้ประพันธ์บทละครโขนไว้อีกมากมาย รวมถึงเป็นผู้จัดทำรายการศรีสุขนาฏกรรม ซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับการแสดงต่างๆ เช่น โขน ละคร ลิเก เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย นางสุวรรณี ชลานุเคราะห์ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ ละครรำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นตัวละครหลวงในปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นนักนาฏศิลป์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทย ทั้งแบบพื้นเมืองและแบบราชสำนัก บทบาทการแสดงที่ท่านได้รับการยกย่องมากที่สุดคือ ตัวพระจากเรื่องอิเหนา สังข์ทอง พระไวย ไกรทอง และแสดงเป็นนางละเวงในเรื่องพระอภัยมณี รวมทั้งได้สร้างสรรค์และประดิษฐ์ชุดการแสดงต่างๆ อีกทั้งนำไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในในหลายประเทศ รวมถึงได้ถ่ายทอดวิชานาฏศิลป์ให้กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย วิทยาลัย และโรงเรียนต่างๆ อีกหลายแห่ง